สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับทางช่อง Ton Story นะครับวันนี้ก็จะมาปลูกกระบองเพชรหน่อพิงค์เจแปนนะครับ ก็ไปดูกันเลยตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการ เตรียมดินใส่กระถางนะครับแล้วก็ ใช้ถ่านนะครับ ในการรองพื้นกระถางนะครับเพื่อไม่ให้มัน ชื้นหรือขึ้นรานะครับ ก็ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการใส่ดินนะครับ ถ้าตอนนี้ก็ ใส่ต้นไม้เลย ถ้าหน่อเล็กๆเราก็จะใช้เป็นสอง สองหน่อต่อหนึ่งกระถางนะครับถ้าหน่อใหญ่ก็ได้ใช้เป็น หน่อละหนึ่งกระถางเลยนะครับ นี่ก็อยู่แล้ว ก็หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดประมาณแปดหน่อนะครับ
มันจะหนึ่งอันละกระถางดิ
แล้วกระถาง
อันนี้มันเล็กอยู่อันนี้เล็กนั่นนะ
ประมาณแปดหน่อนะครับหน่อพิงค์เจแปนก็ ปลูกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ดินที่ใช้ปลูกก็จะเป็นดินที่ซื้อมาจากในเพจ ที่คนชอบปลูกกระบองเพชรนะครับก็ไปเอฟมา เป็นดินที่ซื้อมานะครับ
ของกินช่วยดีๆไม่ใช่กระถาง
เนี่ยครับ ก็ใส่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ดูได้เลยนะครับว่าใช้ฐานรองพื้นแน่นอนดูจากมือคนปลูกได้เลยนะครับว่าเลอะขนาดไหน <laughs> นะครับก็ปลูกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หน่อพิงเจแปนเราก็ได้มาจาก เป็นต้นแม่ที่เราเลี้ยงเองนะครับก็ไปซื้อไม้กราฟมานะครับตอนนี้ก็ ออกหน่อเยอะแยะนะครับก็ ต้นแม่ค่อนข้างโทรมเลยก็เลยเด็ดมาทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงต้นแม่ใหม่ ให้ต้นแม่มัน โตขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็เลยเด็ดลูกออกมาหมดเลยครับเพื่อไม่ให้ต้นแม่มันโทรมนะครับ ก็ปลูกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ก็เป็นยังเป็นมือใหม่นะครับในการปลูกกระบองเพชรนะครับก็ สำหรับคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ในการปลูกนะครับก็ เม้นเข้ามาบอกกันได้นะครับ ในการปลูกว่าควรใช้อะไรอะไรไม่ควรใช้นะครับ
ไปหาไปกินตลาดบ้านใหม่ดีกว่าไม่ไป
ตอนนี้ก็โรยปุ๋ยออสโมโคสนะครับ
อยากกินตัวปักหม้อ โอเคไหม
นี่เวลาติดมาจะได้มีอะไรกิน นะครับก็ปลูกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกกระถางเลย เราก็จะใช้หินนะครับในการล็อกต้นไม้เอาไว้แล้วก็แต่งหน้ากระถางนะครับให้สวยงามนะครับ หินก็ค่อนข้างที่จะเบอร์ใหญ่นิดนึงเพราะว่า สั่งหินมาผิดเบอร์ ค่อนข้างที่จะก้อนใหญ่ ก็ไม่เป็นไรนะครับปลูกเท่าที่เรามีนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับปลูกไปเรื่อยๆครับ นี่ครับโรยหน้าหินไปเรื่อยๆ ใส่ให้เต็มนะครับ จัดตัดตกแต่งให้สวยงาม ตามที่เราชอบนะครับ เกลี่ยให้มันลงสนิทนะครับอย่าให้ต้นไม้มันลอยนะครับ ก็จะปลูกแบบนี้ไปให้ครบทุกกระถางเลยนะครับ ใส่หินให้เต็ม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทางช่อง Ton Story นะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีเท่านี้นะครับในการปลูกนะครับสวัสดีครับ